สวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้นะครับก็พามาดูชุดรับแขกนะครับ พามาดูชุดรับแขกแบบว่าสภาพเดิมๆเลยนะครับ สภาพเดิมๆก่อนที่จะทำสีนะครับ ชุดนี้เป็นไม้พยุงนะครับ ผมเป็นไม้เก่า เป็นไม้เก่าที่เราเอ่อซื้อมาจากลูกค้านะครับ ขอซื้อลูกค้ามานะครับ ลูกค้ามีเฟอร์นิเจอร์ไม้พยุง เราก็ขอซื้อมาลูกค้าก็ใจดีลูกค้าก็แบ่งให้นะครับผม วันนี้พามาดูนะครับ นี่เฟอร์นิเจอร์ไม้พยุงที่เราจะได้มาส่วนมากจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือขอซื้อต่อมา <laughs> ขอซื้อลูกค้ามา แล้วลูกค้าก็ใจดีนะครับ ลูกค้าก็แบ่งปันมาให้นะครับผม นี่เราก็มีได้ได้มีโอกาสเอามาทำสีนะครับ แล้วก็เอามา เอาไว้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ อยากได้ไปครอบครองนะครับ ก็เหมือนเราเป็นแค่ทางผ่านเฉยๆนะครับ โหชุดนี้สวยมาก ชุดนี้ได้มาใหม่นะครับ เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยครับ สภาพตอนมาเขาก็จะเนี่ยครับ อาจจะมีร่องรอยเปื้อนร่องรอยขีดข่วนนะครับ มีฝุ่นมีอะไรเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องเก็บงานทำสีใหม่ทั้งหมดนะครับ เวลาเราเก็บงานเราก็จะลอกสีออกใหม่หมดเลยนะครับ ไม้พยุงพวกนี้นะครับ มันจะไม่ใช่เอ่อเฟอร์นิเจอร์ที่ผลิตใหม่หรือว่าอะไรนะครับ เป็นไม้เก่าทั้งนั้นเลย ไม้เก่าหลายสิบปีนะครับ อายุหลายสิบปี เวลาเราทำสีทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าไม้มันจะหดมันจะแตกหรือว่ามันจะห่างนะครับ เพราะว่าไม้น่ะ อายุมันได้ที่แล้วครับ และระยะเวลามันค่อนข้างที่จะนานนะครับ ระยะเวลานานแล้ว มันอาจจะเกิด การห่างตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับมันเป็นมาตั้งแต่แรกแล้ว ทีนี้เวลาเราอัดไปสนิทเริ่มทำใหม่เนี่ย ไม้เขาก็จะอยู่ตัวแล้วเขาจะไม่ไปยังไงแล้วครับ เนี่ยครับอันนี้ไม้หน้าใหญ่นะครับ ไม้พยุงนะครับ พื้นนั่งเป็นไม้แผ่นเดียวเลยครับ แผ่นเดียวตัวเนี้ยเอ่อห้าสิบเซนนะครับ หรือว่าไม้หน้ายี่สิบนิ้วนะครับ โอ้ถือว่าใหญ่มากนะครับ ถือว่าใหญ่มาก ไม้พยุงส่วนน้อยนะครับ ที่เราจะเจอว่าเป็นไม้แผ่นเดียว ส่วนมากจะเป็นไม้ต่อนะครับ แล้วก็ แก่นมันจะไม่ค่อยมีแก่นดำๆนะครับ เพราะเป็นไม้โตช้านะครับ เป็นไม้โตช้า ตัวนี้ถือว่าใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก หน้ากว้างยี่สิบนิ้วนะครับ เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับ เก้าอี้โต๊ะกลางนะครับ เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนี่ นี่ครับ พวกนี้เป็นไม้แผ่นเดียวหมดเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวเวลาผมทำสีเสร็จ เดี๋ยวผมทำเอามาลงให้ลูกค้าดูอีกทีนึง เดี๋ยวทีนี้จำไม่ได้เลย จะสวยมาก มันจะสวยมากนะครับ นี่ ชอบนะครับ ผมชอบซื้อไม้แบบ ซื้อไม้เก่าแบบนี้ เพราะว่า ถ้าเรา ตัดเรื่องอมันเป็นของเก่าไปนะครับ คุณภาพไม้คือมันยอดเยี่ยมมาก คุณภาพไม้มันดีมากเลยนะครับ คุณภาพไม้ถือว่าเกรด A บวกบวกบวกเลยนะครับ เนี่ยพอไม้มันแห้งไม้มันอายุหลายสิบปีแล้วนะครับผม สวยมาก โอ้โห สวยมาก
ร้อยเก้าสิบห้าบาทครับป๋า
สวยมาก
แก้วละยี่สิบห้านะ
สวยมากๆเลย สุดยอดครับชุดนี้ นะครับ โอ้เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งชุดมีหกชิ้นนะครับ โซฟาตัวนั้นยาวน่าน่าจะสองเมตรได้นะครับ หนึ่งชุดมีหกชิ้น โอ้โห นะครับ ปีหนึ่งจะได้สักชุดสองชุดเท่านั้นเองนะครับ ชุดแบบนี้นะครับ พวกชุดแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีนะครับ ปีหนึ่งจะได้สักชุดสองชุด หายากครับ หายากส่วนมากจะอยู่ตามภาคอีสานนะครับผม ตามภาคอีสาน ก็หลายๆจังหวัดนะครับ อุบล สุรินทร์ มุกดาหารอะไรพวกนี้นะครับ จากมันจะเป็นงานช่างแถบนั้นนะครับ จะหาซื้อค่อนข้างยาก เนี่ยครับสวยมากถูกใจมาก เดี๋ยวทำสีแล้วเอามาโชว์กันอีกทีนะครับ ครับ สวัสดีครับผม